สวัสดีครับ เฮ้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 เอาแดนเซอร์ขอเสียงหน่อยแล้ว เฮ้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  โอ
เอารถกันมายาวเลยรถกันมายาวเลย
้ยคนกวางน้ำท่วมแล้ว
เอาขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว เฮ้ แมนบอเนาะ
คู่ถังกระมังสอนช่วยซ้ำแล้วประกอบเครื่องเบียดเคียงเครื่องโต๊ะเครื่องเต้นแล้วก็เครื่องเตียงเครื่องเสียงเครื่องไฟใช้ในงานเครื่องเดินหน้าบานก็ป้องกันเจ้าก็ยืมจัดงานวันวิวาบอกเพราะยังขอน้ำประปาเพื่อโพธลาหนอคนนะ
ผู้อยากแค่ผู้สาวยืมหน้าบ้านเฮา ยืมเครื่องไฟเฮา ถือว่าใจข้างแน่เอาแค่น้องอย่าเอา
งานแต่งงานนี่ก็งานนอกเขาของเครื่องใส่แล้วก็บานอายเพิ่งพี่เขาหัวหัวกินไข่ลาบผงน้ำแข็งแล้วก็ยืมเขาเต้ากงเต้าแก้นแล้วก็ขนเอาอ่อนไข่ในเราใส่ผ้าขวัญเห็นมันลงไปดูเนื้อนวลแนวไหนไม่สิมวนเห็นลงไป
บ่ต้องเกรงใจอายสำนีอายคนอายไม่ไกลดอกอายอย่าเขาสับบอก อยากได้บอกสิจัดให้ เอาไปเลย
คู่ถังกระมังสอนคืนนี้เขาที่ต่อจะเข้าหอให้ได้นอนกอดนางแจล้างหม้อเก็บเต็นท์เก็บเตียงและเครื่องไฟล้างถ้วยล้างเขียงกองบักใหญ่พระนาบาหาการตัวขาดเนาะ
โอ้อายทั้งปอ แค่จะรอ อายพ่ออายปนันบาหักเอ้ยดีแท้แค่หลอกใส สรุปคนสุดท้ายอายเป็นม้าหัวเดา
เป็นอะไร
มานั่งเป่าเขาคอ
ขอเสียงคนโสดหน่อยครับ เฮ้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 
เอาหันไปแล้วพูด
แค่ว่าแล้ว เฮ้ย
บ่ได้สมอง
เอาทางนี้เดี๋ยวกัน
ช่วยกันทำมาหากินหน่อย
โอ้ยใจว่าตีไส้นะ โอ้ยมาจากไหนเขาไปทั้งอะไรอยู่บ่ คู่ถังกระมังซ้อนคืนนี้เขาที่ต่อจะเข้าหอให้ได้นอนกอดนางแจล้างหม้อเก็บเต็นท์เก็บเตียงแล้วเครื่องไฟล้างถ้วยล้างเขียงกองบักใหญ่ไม่ได้ว่าหักอายตัวขาดเนาะ
โอ้อายทั้งปอ
เฮ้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 
แค่จะรอ อายพ่ออยากตายปนันบาหักเอ้ยดีแท้แค่หลอกใส
เอ็ด
สรุปคนสุดท้ายอายเป็นม้าหัวเดา มานั่งเป่าเขาคอ
เอาดูวัดสายเอวโยกของ โคพิทักษ์เลยอยู่ อ้าวฮันนี่อยู่กับน้องบอกต้องเก่งใจขาดแนวใดสิ่งใหม่สิ่งดีเพียงน้องพี่ให้เจ้าบอกมาไอ้ที่ห ให้คู่ยางคู่ยางคู่ยาง
มาทำกันละมังเคยซ้อมขอขาต้อนรับแขกเจ้าบ่าวบ่ว่าเราโซดาปาปิงไอ้ที่ในงานวันแต่งวันแต่งวันแต่ง
ให้จะแดกหน้าบ้านโอ้โหกันมีตู่อยู่หน้าบ้านนี้มีหลายถึงไปผูกแขนเก็บไปเป็นสิ่งยืมอีกไหมถึงที่ด้วยและยืมด้วยบ่ชื่อ
ยืมรถเธอละยืมยืมรถเธอยืมรถเธอยืมยืมรถเธอ ยืม
สดๆนะพี่น้อง
ขอบคุณครับ เดี๋ยว ไปสงสัย
สงสัยอย่างอีก
สงสัยพระออมสังกะสีกว้างโคตรบอก
เออสังกะสีใส่เดี๋ยวนี้มิตรวัด
คนนั่งกระยองกระยอง
เพิ่นเอาบาทไปตั้งอยู่ทั้งหน้าบนตัว
อ๋อสวัสดียังเป็นนักการก็รายการกับผมสวัสดีครับผมราครับ
สวัสดีครับผมแหลมครับ สวัสดีพี่น้องชาวบ้านกุดกวย เจ้าสิสวนข่อยให้หยังข่อยสิขึ้นอยู่ดอกเมียเจ้าที่ซื้อนั่นน่ะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาสามคนผัวเมียน่ะ
ข่อยใส่บ่โดนดอก เมียเจ้าเป็นผู้จังไหนวะนี่
ก็จากเป้าหลายเพื่อศิลปินรอจะหนักงานหลายอยู่ในอาจารย์บันเดิมโพด
แมน
ครับจะได้การขอบคุณพี่น้องทุกท่านเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่รักกันและมีโอกาสได้มานะครับ
มาร่วมบุญถือว่ามาร่วมบุญกันแล้ว
แมนครับ
ครับผมอ่ะอยากบอกดังๆว่ายังรักเธอนะครับ เอาอีกแล้วบ้านนี้ปีจะเป็นช่องขึ้นกันครับ
อยากบอกเธอดังๆว่ายังหาเธอ
งานเซมาเถอะ ขอเสียงคนมีความรักหน่อยเร็ว
สัญญาณมือสวยๆกันหน่อยเด้อ อยากบอกดังๆว่ายังรักเธอฟังผมมาเด้อ ขออยากตั้งออกไปนะครับ ไอ้เบาจึงใดดีน้อ ว่าใจนั้นยังบ่เคยมีใคร มาแทนเธอได้เลยในใจบ่เคยมีใคร อยากอายอยากอายคำว่า ได้มาเจอกับเธออีกครั้ง ได้เห็นเธอเขาจังๆกับเขา เดินเข้ามาทักทายเป็นไงบายดีหรือเปล่าถามเรามีคนใหม่ไหม อยากบอกเธอดังๆว่ายังหาเธออยากจะบอกออกไป ว่าใจคิดฮอด
ขอบคุณครับผมเป็นท่านเคยดูนะครับโดย
ไอ้ปันสลาเก็บเอาใจเดียวได้ มาตายกับความเหงามีเธอตามเป็นเงา มาคอยล้อใจ ได้แต่เก็บเอาไว้ เอาไว้คนเดียว ได้แค่เพียงดีใจกับเธอเท่านั้น สำคัญไอ้คงต้องเอ่ยคำลา เก็บเธอเอาไว้ในใจ บอกให้ใครรู้เลยว่า ไอ้ยังฮักเธอตลอดไป
ซอยเร็ว
อยากบอกเธอดังๆว่ายังฮักเธอ อยากจะบอกออกไป ว่าใจคิดฮอดหลายยามเธอจากคานั้นไอ้ปันสลายเก็บเอาใจเดียวได้ มาตายกับความเหงา มีเธอตามเป็นเงา มาคอยล้อใจ ได้แต่เก็บเอาไว้ ฮักเธอตลอดไป อยากบอกดังๆว่ายังรักเธอ รอบ800,000ชุดที่ 5ฝากไว้กับหนุ่มหล่อสาวสวยด้านหน้าเวที ขอให้รักกันนะฮะ รักกันไปฮักกันไปเด้อ
โอ้ย
ได้แค่เพียงดีใจกับเธอเท่านั้น สำคัญไอ้คงต้องเอ่ยคำลา เก็บเธอเอาไว้ในใจ
บอกให้ใครรู้เลยว่า
ไอ้ยังฮักเธอตลอดไปเอาซอยกันร้องหน่อยเลยซอยกันแน่
อยากบอกเธอ
ดัง
ว่ายัง
ๆอยากจะบอกว่าใจคิดฮอดหลายอยากเธอจากมานั้นไอ้ปันสลายเก็บเอาใจเดียวได้ มาตายกับความเหงา มีเธอตามเป็นเงา มาคอยล้อใจ ได้แต่เก็บเอาไว้ ฮักเธอตลอดไป อยากบอกเธอดังๆว่ายังฮักเธอ อยากจะบอกออกไป ว่าใจคิดฮอดหลาย คิดฮอดหลาย
ปรบมือให้พี่น้องชาวกวดกวางที่เคารพรักทุกท่านกันแล้วกัน
ผู้ใดปรบมือขอให้รวยที่สุดในโลกครับ